สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขตัวเลขนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรานะครับตัวเด่นถือว่ามาทั้งสามรอบนะครับ เจาะมาหนึ่งรอบ ลูดมาหนึ่งรอบนะครับผมเมื่อคืนนี้ ลาวสามัคคีนะครับผมให้หนึ่งกับเจ็ดลูดเจ็ดไปผลที่ออกสี่ หนึ่ง หกกับสี่ สี่ของเราหนึ่ง หกไม่มีนะครับพี่ๆ เนาะให้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง เจ็ด ออกหนึ่ง หกนะครับใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่หนึ่ง หก ส่วนลาวสามัคคี vip ให้เจ็ดกับสามนะครับผลที่ออกหก เก้า สามกับหก หกนะครับสาม เก้า สาม เก้าไม่มีนะครับ เน้นสาม แปดเนาะเข้าเก้า สามนะครับ ใครเอาสามไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้า สามนะครับ ส่วนลาว vip ให้แปดกับสี่นะครับ รูดสี่นะครับผลที่ออกเจ็ด หนึ่ง สามกับแปด เจ็ดนะครับของเรา ใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปด เจ็ดตรงๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของ คืนนี้นะครับ ลาวสามัคคีนะครับผมได้ ห้าแล้วก็หนึ่ง สายรูดให้ไปที่ หนึ่งนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดนะครับ สามตัวให้ไปที่ห้า หนึ่ง สี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับ ได้สองกับแปด รูดไปที่แปดนะครับ สอง สาม สอง หก สอง เก้า แปด สาม แปด หก แปด เก้านะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ สอง แปด หกนะครับ แปดสามนะครับ สองหก ส่วนลาว vip นะครับ ลาว vip ได้ได้ตัวเด่นเหมือนลาวสามัคคี vip นะครับ สองกับแปดนะครับรูดแปด ตัวเด่นนะครับ สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะครับ สามตัวนะครับสองแปดหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบในในรอบไหนเนาะก็ขอให้นะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับค่ำคืนนี้นะครับก่อนออกไปนะครับขอขอบคุณพี่สมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ